สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ สิมาแจกนะครับมาแจกนกนะครับมาแจกนกเป็นนกป่านะครับเป็นนกป่าสายภูเขาของของจริงเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่าผมได้มาพร้อมกันกับที่ผมไปซื้อนกต่อนะครับสองตัวนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นลูกนกนะครับอายุสามเดือนนะครับเป็นลูกนกอายุสามเดือน ลักษณะของนกภูเขานะครับที่ผมได้มาสามตัวนี่คือเจ็ดตัวน้อยทุกตัวนะครับตัวนี้ก็ตัวเล็กนะครับปีก ปีกปีกหุ้มหลังเหมือนกันนะครับเนี่ยปีกปีกกับที่หุ้มหลังเหมือนกันนะครับสวยนะครับตัวนี้สวย ผมก็จะเอามาอ่าแจกนะครับเอามาแจกให้ ทุกๆคนนะครับได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นกันนะครับก่อนที่จะไปฟังกติกานะครับกติกาการแจกอ่านกนะครับการแจกนกกับบ่มีอะไรมากมายนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะต้อง เล่าประสบการณ์การอ่าเคลื่อนย้ายนกให้ฟังก่อนนะครับอันดับแรกนะครับคือ หลายๆคนนะครับหลายๆคนหลายๆท่านรวมทั้งตัวผมเองนะครับเวลาที่เคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายนกต่อนะครับนกต่อหรือว่านก อ่าเราจะไปยังสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับ คือโดยทั่วไปนี่เขาก็จะใส่กรงนะครับใส่กรงก็คือที่บ่อยากให้นกตกใจหรือว่านกตื่นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่นกเราบ่ตกใจบ่ตื่นเนี่ย นกมันสามารถที่จะเล่นได้เร็วนะครับเล่นได้เร็ว แต่ถ้าเราจับใส่กล่องนะครับ จับใส่กล่องนกก็จะใช้เวลา ในการปรับตัวหน่อยนึงครับบางบางตัวก็อาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์บางตัวเป็นเดือนนะครับเพราะว่านกมันตื่นนะครับนกมันตื่นมันตกใจ แต่ถ้าเราจับใส่บ่อยๆนะครับใส่เคลื่อนย้ายเหมือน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 ผมเนี่ยเวลาผมกลับบ้านเนี่ย ผมจะบ่เคยเอานกใส่กรงเลยนะครับผมจะใส่กล่องไปทุกตัวนะครับใส่กล่องไปแล้วก็ไปเปิดใส่กรง ขากลับก็ใส่กล่องกลับมามาเปิดใส่กรงที่นี่ พอนกผมมันมันมันโดนเคลื่อนย้ายไปบ่อยๆบ่อยๆมันเกิดความชินนะครับมันเกิดความชิน พอมันเกิดความชินที่นี่ มันก็เล่นง่ายนะครับมันก็เล่นง่ายทุกตัวนะครับเล่นง่ายก็คือหมายถึงว่าเอาออกจากกล่องมาวันสองวันเนี่ยหรือว่าบางทีก็วันเดียวมันก็คืนสภาพเล่นได้ปกตินะครับเล่นได้ปกติ ถามว่ามันตื่นบ่มันจะเป็นแค่ช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆเราก็ต้องให้เวลานกนะครับให้เวลานกให้มันได้ปรับตัวให้มันได้ เขาเรียกว่าให้มันได้ผ่อนคลายครับนกบางตัวมันบ่เคยเข้ากล่องบ่เคยเคลื่อนย้ายนะครับมันเคยเข้าแต่อยู่ในกรงแล้วก็เข้าเพนียดนะครับพอเวลาจัดส่งหรือว่าเวลาเคลื่อนย้ายกันเนี่ยครับนกมันตื่นนะครับแต่สำหรับผมนี่คือผมบ่ได้ซีเรียสว่านกจะตื่นหรือบ่ตื่นเพราะว่า ผม ผมเข้าใจนกนะครับว่านกมันเออมันต้อง มันต้องใช้เวลานะครับกว่ามันจะกว่ามันจะคุ้นกว่ามันจะเชื่องหรือว่ากว่ามันจะปรับตัวในการเคลื่อนย้ายแต่ละแต่ละครั้งได้คือ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆนะครับนกมันก็จะปรับตัวได้ง่ายนะครับก็คือไปไหนเราก็เอาไปได้ง่ายเหมือนผมเอาไปไหนผมก็ใส่กล่องไปนะครับแล้วมันก็ไปเล่นได้เหมือนเดิมนะครับเล่นได้เหมือนเดิม ที่นี่จะพูดถึงว่า นกนะครับหลักๆมันจะมีอยู่ประมาณสองแบบนะครับนกมีสองแบบนะครับ ถ้านกป่าแท้นะครับเวลาอย่างที่ผมบอกครับจับใส่กล่องเนี่ย มันจะบางคนเขาเรียกว่านกรบนะครับบางคนเรียกว่านกรบบางคนเรียกว่า นกมันตื่นตกใจนะครับมันก็จะบ่ขันเป็นบางบางตัวนี่ก็อาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็มีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ตัวนกได้นะครับ แล้วแต่ตัวนกได้ แต่ถ้าเป็นพวกนกอ่าเพาะในกรงนกลูกป้อนนกผสมอะไรพวกนี้นะครับ นกพวกนี้มันจะเล่นมันจะเล่นไวครับมันจะเล่นไวกว่านกป่าเราก็คือ บางตัวนี้ยังบ่ได้แกะออกจากกล่องนะครับยังบ่ได้แกะออกจากกล่องเลยขันแล้วนะครับขันคากล่องก็มีนะครับ อยู่ในกล่องเนี่ยตอนกลางคืนผมมาใส่รถมาเนี่ยใส่กล่องไว้ตอนเช้ายังบ่ได้แกะออกจากกล่องขันแล้วครับขันแล้วก็มีขันในกล่องเลย เพราะว่ามันถูกเคลื่อนย้ายอยู่ตลอดมันก็เลยชินนะครับชินในการเคลื่อนย้าย แต่นกป่าถ้าเราเราเราทำแบบแบบที่ผมว่าเนี่ยผมจะมีตัวหนึ่งเนาะไอ้พายงามตัวนั้นเป็นนกป่าแท้ ผมจับขนหลุดขนหลุยเหมือนกันนะครับขนหลุดขนหลุยดิ้นมันดิ้นธรรมดาเนาะ ก็ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เล่นปกติของมันนะครับเล่นคือเก่านะครับเล่นเหมือนเดิมคือเก่า นอกจากแต่ว่าเราใจร้อนนะครับเราใจร้อนแล้วอยากอยากจะเล่นเลยอะไรเงี้ยมันบางทีมันก็มันก็เล่นบ่ได้นะครับนกมันก็ยังบ่ได้ทันใจเรา มันก็จริงอยู่ครับบางที่บอกว่านกต่อบางตัวยังไงก็เป็นนกต่อก็ใช่นะครับแต่ว่าบางทีเราก็ต้องให้เวลานะครับให้เวลานกได้นะครับเพราะว่านกมันก็ บ่เหมือนกันทุกตัวนะครับบางตัวก็เล่นง่ายบางตัวก็เล่นยากนะครับแต่ว่าผมเนี่ยมัน คือผมไปไหนมาไหนนี่ผมก็จะใส่กล่องตลอดนะครับใส่กล่องตลอดใส่กล่องตลอดอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ถามว่าตื่นบ่ตัวนี้ ตัวนี้บ่ค่อยเชื่องนะครับผมจะบอกก่อนถ้าอยู่ในกรงนะครับถ้าอยู่ในกรงมันเป็นลูกลูก ลูกป่าลูกป่าภูเขานะครับ แต่ที่นี่มันมามันตอนที่พี่แกได้มาเล่าให้ผมฟังคือขนคอยังบ่ออกครับขนคอยังบ่ออกที่นี่ แกก็มาเลี้ยงไว้สามเดือนนะครับสามเดือนขนคอออกแล้วแกบอกว่าขันขันแล้วนะครับขันแล้ว แต่ว่ามาอยู่กับผมผมก็ไปทำงานก็ยังบ่ได้ยินนะครับก็บ่รู้ว่าขันดีบ่ดีเพราะว่ามันเป็นนกป่าสำเนียงป่าแต่ว่านกสำเนียงป่าไอ้นกภูเขานี่ เท่าที่ผมมาคือมันสิเสียงกังวานครับเสียงที่บ่ใหญ่นะครับเสียงที่บ่ใหญ่อ่าที่เสียงกลางมาน้อย หรือว่าเสียงกลางก็บ่ใหญ่เท่าเท่านกอ่านกทุ่งนะครับนกทุ่งที่ของผมนะครับแต่เสียงมันจะดังก้องกังวานดีนะครับแต่ที่นี่ลำตัวมันจะเล็กนะครับปีกที่ชิดนะครับพวกนกพวกนี้ตัวเล็กปีกชิดนะครับ ตัวที่บ่ใหญ่เท่านกของผมนะครับใหญ่กว่า นกเขาไฟบ่หลายครับนกพวกนี้ ถ้าถ้าเทียบกับนกของผมนะครับ ที่นี่ ผมก็จะมาบอกวิธี อ่ากติกานะครับกติกาของผมก็บ่ยากเลยนะครับบ่ยากเลย ก็คือ อาจารย์ท่านไหนนะครับหรือว่าใครนะครับที่สนใจนะครับอยากได้หรือว่าอยากร่วมสนุกนะครับอันนี้ ก็ แค่นะครับแค่พิมพ์คำว่านะครับ บ้านนอกอีหลีนะครับแล้วก็ ชื่อเล่นนะครับชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงของของท่านนะครับของท่านคนที่คนที่อยากได้นะครับของท่านคนที่อยากได้หมายถึงว่าของอ่าอาจารย์ของน้องๆพี่ๆ คนไหนนะครับที่สนใจนะครับที่สนใจอยากได้ตัวนี้นะครับไปเลี้ยงนะครับ ถามว่ามีคนถามซื้อผมบ่มีนะครับมีมีคนถามซื้อทุกวันนะครับ แต่ถามว่าทำไมผมถึงบ่ขายนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมส่วนมากผมจะขายคือผมขายนกลูกนะครับลูกนกก็คือ มันยังเล็กอยู่เนี่ยคือเราเอาไปเลี้ยงปั๊บมันจะคุ้นเคยกับเจ้าของใหม่นะครับมันเจ้าของใหม่มันจะเล่นง่ายนะครับมันจะเล่นง่ายแล้วก็ อ่าราคาย่อมเยานะครับคุยคุยกันได้ที่นี่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนกป่านะครับนกป่าคือมาใหม่ๆจากป่าเราก็ แบ่งกันไปเนี่ยคือ เจ้าของใหม่ก็จะได้ไปฝึกง่ายครับแต่สำหรับนกที่ผมฝึกต่อไว้แล้วนะครับก็มีหลายคนหลายท่านนะครับเพิ่นก็แชทมาต้องการขอซื้ออันนี้ผมก็ คือจริงๆว่าผมก็บ่ได้หวงนกนะครับแต่ว่า อย่างที่ผมบอกอะครับเวลานกมันเปลี่ยนมือเปลี่ยน ที่อยู่เปลี่ยนสถานที่นะครับนกมันก็จะบ่เล่นคือเก่านะครับ เราก็ต้องใช้เวลาให้เวลากับมันครับบางทีเราใจร้อนกับนกหรือว่าเรายังบ่อ่าเข้าใจนกดีเราก็สิไปบังคับเล่นมันบางทีมันก็เล่นบ่ได้นะครับนกมันก็ บางตัวแบบที่ผมบอกอะแต่ละตัวมันบ่คือกันมันต้องอาศัยเวลานะครับต้องอาศัยเวลา ยิ่งสมัยก่อนเนี่ย <coughs> สมัยก่อนนี่คนเฒ่าที่เพิ่นเล่นนกนะครับผมก็เคยคุยกับแกนะครับแกบอกว่า นกนี่ เวลาเขาสิเอาไปต่อไปอะไรนี่แกบอกว่าจิบ่เขาจิบ่จับตัวนกเลยนะครับคนสมัยก่อนนะที่คือผมเคยคุยกับพ่อใหญ่ที่แกเล่าให้ฟังนะครับเขาจะค่อยๆไล่ใส่เพนียดเอานะครับไล่ใส่เพนียดถึงจะไปไหนมาไหนก็คือใส่เพนียดแล้วก็ผ้าห่อนะครับผ้าคลุม เพิ่นไปเห็นผมจับนกผมเพิ่นตกใจครับเพิ่นตกใจเลยผมผมจับนกอ่านกต่อสองตัวใส่ใส่กล่อง อ่า เพิ่นตกใจเลยว่าเอ้าคือจับนกแบบนั้นวะมันสิบ่หลบนี่นายเพิ่นว่างี้เนาะผมก็เลยบอกว่าบ่เป็นไรครับหลบช่างมัน เพราะว่าผม ผมเอาไปเลี้ยงไงคือนกมันต้องปรับตัวอยู่ดีผมบ่ได้ว่าสิไปบังคับให้มันต้องขันในวันนี้อะไรอย่างงี้ครับผมก็ให้เวลาให้โอกาสมันเป็นเดือนสองเดือนก็ช่างของมันนะครับอันนี้สำหรับผมนะครับเพราะว่าผม มีนกอยู่หลายตัวผมก็เลยบ่ได้ว่าผมจะรีบเล่นมันเท่าไรนะครับ ก็คือ เดี๋ยวประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวนกพวกที่เป็นนกต่อขันอยู่ดีครับขันยังไงขันอยู่ดี ยังไงมันก็เล่นคือเก่านะครับแต่ถ้าเป็นพวกนกผสมมันจะเล่นได้ไวครับนกนกผสมนี่เล่นได้ไวกว่านกป่าแต่นกป่าเนี่ยก็จะเล่นเล่นช้ากว่าหน่อยนึงนะครับ ที่นี่ก็มี หลายคนนะครับหลายท่านนะครับก็ถามเรื่องอาหารนะครับเรื่องอาหารว่าเอออาหารแบบไหนนะครับให้นกกินแล้วขึ้นดีนะครับกินแล้วขึ้นดีหลักๆนะครับที่ผมบอกที่ผมเคยทำไปในหลายๆคลิปนะครับอันนั้นก็จะใช้สำหรับพวกนกที่ผสมพันธุ์นะครับแล้วก็แบ่งให้นกที่นกอ่านกฝึกนกต่อได้เป็นบางส่วนนะครับแต่จะมีอาหารนอกจากนั้นอีกนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปให้ดูครับว่าเป็นอาหารแบบไหนนะครับ ที่ว่าทำให้นกกินคึกดี แต่ที่สำคัญคือนกนะครับจะต้องได้อาบน้ำนะครับได้ฉีดน้ำพ่นน้ำได้ตากแดดนะครับได้พ่นน้ำฉีดน้ำตากแดด อันนี้ก็สำคัญนะครับสำคัญ แล้วก็อย่าลืมนะครับพวกดินพวกหินพวกเกลือนี่ครับพวกดินหินพวกที่เราอ่านกมันกินไว้สำหรับในการย่อยอาหารนะครับย่อยอาหารช่วยในการเสริมแร่ธาตุนะครับเสริมแร่ธาตุ แล้วที่นี่ ใครนะครับที่อยากให้นกเชื่องไวนะครับอันนี้ผมเพิ่งจับนะครับผมเพิ่งจับนะครับนกตัวนี้ ตั้งแต่ผมจับมานี่ยังบ่ดิ้นครับหลายๆคนก็เห็นว่าตั้งแต่ผมผมพูดมานี่เป็นสิบนาทีนี่นกยังบ่ดิ้นนะครับถามว่าทำไมมันถึงบ่ดิ้น นกนะครับถ้าอยากให้มันเชื่องนะครับผมบอกว่าคือเอาเชือกนะครับเชือกอ่าเชือกผูกขานกนี่นะครับ ผูกขาไว้ แล้วก็เอามาเกาะมือนะครับเอามาเล่นบ่อยๆนะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยากให้นกเชื่องนะครับให้นกเชื่อง นกที่เชื่องไวมากนะครับนกที่เชื่องไวมากแต่สำหรับคนที่เขาจะทำให้นกต่ออันนี้เขาก็สิบ่ให้มันเชื่องมากนะครับก็แล้วแต่จุดประสงค์ของคนนะครับแต่ถ้านกป่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะถ้านกมาจากป่าบ่ยากครับทำบ่ยากให้มันเชื่องแต่คือเราต้องมีเวลานะครับมีเวลาให้มันแล้วก็ ให้ให้เวลามันให้โอกาสมันนะครับเพราะว่านกมันก็จิ เชื่องเลยมันก็ยากนะครับมันก็ต้องใช้เวลานะครับก็คือที่สำคัญก็คือเหมือนผมบอกนะครับเอาออกมาเล่นพยายามเล่นกับมันบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นนกอ่าลูกลูกป้อนนะครับอันนั้นมันมันเชื่องถ้าเป็น ถ้าเป็นนกลูกป้อนนะครับอันนั้นมันเชื่องแน่นอนนะครับนกลูกป้อนเชื่องแน่นอน ที่นี่ ถามว่าลูกป้อนนะครับ ลูกป้อนเราควรจะเอามาป้อนอายุประมาณไหนนะครับผมก็แนะนำให้ประมาณอ่าสักสิบวันนะครับสักสิบวันพอดีสำหรับคนที่ยังบ่เคยป้อนนะครับคนที่ยังบ่เคยป้อนมันสิป้อนง่ายนะครับ แล้ววิธีการป้อนผมก็ทำไว้ในคลิปที่ผ่านๆมาหลายๆคลิปนะครับก็ลองไป ไล่เรียงไปศึกษาดูนะครับการป้อนก็คือศึกษาเรียนรู้ไปนำกันแต่ละคนแต่ละท่านนะครับแต่ผมก็ศึกษาจากหลายๆคนหลายๆท่านนะครับก็เรียนรู้ไปนำกันนะครับวิธีการป้อนการให้อาหารนก ที่นี่ นกตัวนี้นะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่า มันยังบ่มั่นใจเรื่องอ่าเพศนะครับเพราะว่านกมันยังบ่คึกเต็มที่แต่แนวโน้มนะครับแนวโน้มโอกาสผมให้น้ำหนักไปเป็นตัวผู้นะครับให้ให้น้ำหนักไปเป็นตัวผู้ เพราะว่าถ้าอยากให้มันแน่นอนก็คือนะครับเลี้ยงให้มันคึกสมบูรณ์นะครับเหมือนที่ผมบอกเอาไปจดกันเอาไปเข้าคู่กันนะครับเราก็ศึกษาพฤติกรรมเอานะครับศึกษาพฤติกรรมเอา ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าให้เขียนชื่อเล่นนะครับ เขียนชื่อจริงนะครับก่อนก่อนที่เขียนชื่อนะครับคือเขียนว่าบ้านนอกอีหลีนะครับแล้วก็เขียนชื่อเล่นของท่านนะครับแล้วก็เขียนชื่อจริงนะครับเดี๋ยวผมจับฉลากนะครับหลังจากผมปล่อยคลิปนี้ไปอีก สี่ห้า วันนะครับผมจับฉลาก แล้วผมจะติดต่อกลับไปนะครับแล้วก็ ค่อยเอามาโทรเบอร์โทรไปพูดคุยกันนะครับว่าที่เอาแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ